เคล็ดลับ ปิดทองพระ 9 ตำแหน่ง เสริมโชคลาภตำแหน่งไหน เสริมด้านใดบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎ ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องครูกฎ เรื่องราวนรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านเคยสังเกตบ้างไหมว่า ทุกครั้งที่เราไปทำบุญที่วัด เรามักจะเห็นผู้คน หรือแม้แต่ตัวเราเองเมื่อไหว้แล้ว จะต้องนำทองคำเปลวขนาดสี่เหลี่ยมเล็กๆ ไปปิดพระพุทธรูปต่างๆ องค์เล็กบ้างใหญ่บ้าง ขึ้นอยู่กับจำนวนพระพุทธรูปวัดนั้นๆ ซึ่งเคยสังเกตกันไหมว่า เราปิดทองพระไปทำไม เพื่ออะไร แล้วปิดตรงตำแหน่งไหนจะช่วยเสริมในเรื่องใด วันนี้เรามีคำตอบมาให้นะครับ สำหรับการปิดทองคำเปลวบนองค์พระพุทธรูปนั้น ชาวพุทธมีความเชื่อว่าเป็นการสร้างบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ โดยมีคติความเชื่อว่าผู้ที่ได้มีโอกาสปิดทองพระ ไม่ว่าจะเกิดภพชาติใด จะมีผิวพรรณผ่องใสงดงาม มีสง่าราศีเป็นที่ถูกเนื้อต้องใจของผู้ที่พบเห็น ส่วนอานิสงส์ผลบุญที่ให้ในชาตินี้ นอกจากนี้ชาวพุทธยังมีคติในเรื่องความเชื่อของการปิดทอง ที่องค์พระในจุดต่างๆ มาตั้งแต่โบราณกาล มาจนถึงปัจจุบันโดยแบ่งไว้9ตำแหน่งดังนี้ 1. ปิดทองที่พระพักตร์หรือใบหน้า เชื่อว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน และเจริญรุ่งเรือง 2. ปิดทองที่พระอุทรหรือท้อง เชื่อว่าจะส่งผลให้ร่ำรวย มีกินมีใช้ พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง 3. ปิดทองที่พระนาทีหรือสะดือ เชื่อว่าผู้นั้นจะไม่เจอกับความอดอยากตลอดทั้งชีวิต จะไม่รู้จักคำว่าอดและสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สิน มีเงินมีทองใช้ตลอดชีวิต 4. ปิดทองที่พระเศียรหรือว่าศีรษะ เชื่อว่าจะทำให้เกิดสติปัญญา ความจำเป็นเลิศ มีความจำเป็นเลิศ การเรียนดี ฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตไปได้ด้วยดี สามารถแก้ไขปัญหาตลอดชีวิต 5. ปิดทองที่พระอุระหรือว่าหน้าอก เชื่อว่าทำให้มีสง่าราศี เป็นที่ถูกใจของผู้คน ชื่นชอบ เป็นที่รักใคร่ของผู้คน โดดเด่น ต้องตา ต้องใจ 6. ปิดทองที่พระหัตถ์หรือว่ามือ เชื่อว่าทำให้เป็นคนมีอำนาจ มีบารมีสูงส่ง เป็นที่น่ายกย่อง เป็นผลที่ผู้คนเคารพยำเกรง 7. ปิดทองที่พระบาทหรือว่าเท้า เชื่อว่าจะสมบูรณ์ไปด้วยที่พักอาศัยและพาหนะ มีความเป็นอยู่ที่ดีมั่งคั่ง 8. ปิดทองที่บริเวณหลังองค์พระพุทธรูปหรือว่าด้านหลัง เชื่อว่าถ้าจะให้การปิดทองพระทั้งหมดสมบูรณ์จะต้องปิดที่ด้านหลังด้วย และเชื่ออีกว่าหากปิดทององค์พระได้ทั่วทั้งองค์ในชาตินี้ จะทำให้ไม่ว่าภพชาติต่อไปภพชาติไหนก็จะมีผิวพรรณผ่องใส งดงามมีสง่าราศี 9. ปิดทองบริเวณฐานรองพระ มีความเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับการมีอาชีพ หรือหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่การปิดทองหลังพระเป็นภาษิตที่มีความเชื่อว่า ถ้าจะให้พระองค์หนึ่งมีความสวยงามและสมบูรณ์ ก็ให้ปิดทองทั้งหมดรวมไปถึงปิดที่ด้านหลังด้วย และควรอธิษฐานเวลาปิดทองหลังองค์พระดังนี้ ด้วยอานิสงส์แห่งการปิดทองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มสิ่งดีๆ ที่ยังไม่เต็มให้บริบูรณ์ ถ้าพบว่าพระพุทธรูปมีการปิดทองเต็มองค์จนแน่นแล้ว ก็ปิดทองทับของคนอื่นลงไปและตั้งจิตอธิษฐานว่า การใดๆที่เป็นสิ่งดีงามที่สมบูรณ์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยเทอญ การปิดทองหลังพระนั้นที่มีการพูดถึงเป็นภาษิตมีคติความเชื่อว่าจะให้การปิดทองทั้งหมดสมบูรณ์ต้องปิดด้านหลังด้วย นอกจากนี้แล้วแม้ไม่ปิดที่องค์พระเช่นกรณีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ แม้การปิดทองบริเวณฐานรองของพระองค์ พระก็ทำหน้าที่การงานมั่นคงเจริญก้าวหน้าได้เช่นเดียวกัน การไหว้พระปิดทองนั้นเป็นคติ ธรรมมุ่งหมายถึงการได้บูรณะต่อองค์พระพุทธปฏิมา เพื่อผลแห่งอานิสงส์ที่จะให้ผลโดยทันที สำหรับผู้ที่เกิดเคราะห์กรรมหรือวิบากกรรมอุปสรรค ความมัวหมองในชะตาชีวิตในสัมมาอาชีพหากต้องการความสำเร็จในสิ่งที่ทำไปแล้วโดยฉับพลันทันที การสร้างอานิสงส์โดยการปิดทองพระพุทธปฏิมา จึงเป็นสิ่ง ที่ให้ผลโดยตรงไม่ต้องรอถึงชาติหน้า อานิสงส์ของการปิดทองพระพุทธรูป การปิดทองพระพุทธรูปนั้นมีตำนานกล่าวไว้ว่า ในอดีตกาลเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าพระสัมมณโคดมพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี้ ยังสร้างบารมีเสวยพระชาติ เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ยังมีพระราชาพระองค์หนึ่งมีพระนามว่าพระเจ้ามหารถชาติ เสวยราชสมบัติ สักกราชาววดีนคร มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระองค์มีพระสหายพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่า พระเจ้าปัญจาลราช เสวยราชสมบัติ ในปัญจาลนคร ซึ่งเป็นพระสหายที่ไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่พระเจ้าปัญจาลราชยังมิได้นับถือพระพุทธศาสนา ครั้งหนึ่งพระเจ้าปัญจาราชส่งผ้ารัตนกำพลเนื้อดี ราคาแพงผืนหนึ่งมาถวายพระเจ้ามหารถราช พระเจ้ามหารถราชพิจารณาดูผ้ากำพลแล้วทรงเห็นว่าผ้านี้ราคาแพง เราควรจะส่งแก้วคือพระพุทธรัตนะไปถวาย และพระองค์ให้ช่างเขียนรูปพระพุทธเจ้าลงในแผ่นทองคำ ด้วยชาติหรคุณมีขนาด1 ศอก แล้วมีอำนาจเชิญพระพุทธรูปนั้นลงสำเภาไปถวาย พระเจ้าปัญจาลราช แต่ก่อนจะส่งราชทูตไปพระองค์ทรงระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอธิษฐานว่า พระเจ้าปัญจาลราชสหายของหม่อมฉันนั้นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดมิได้มีความเชื่อในคำสั่งสอนของพระองค์ ถ้าพระองค์เสด็จไปพระนครนั้นแล้ว ขอพระองค์ได้โปรดแสดงปาฏิหาริย์ชักจูงพระเจ้าปัญจาลราชให้สละเสียซึ่งความเห็นผิด จากทำนองคองธรรมด้วยเทิน เมื่อทรงอธิษฐานแล้วก็เสด็จลุยไปในน้ำลึกเพียงพระศอ เพื่อส่งเสด็จพระพุทธรูปนั้นจากไป เมื่อสำเภาไปถึงกรุงปัญจาละ แล้วราชทูตก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าปัญจาละ ให้ทรงทราบพระองค์ก็เกิดปิติโสมนัสเสด็จไปรับเครื่องบรรณาการนั้น พร้อมด้วยอำมาตย์จตุรงค์เสนาและประชาชน พระเจ้าปัญจาลราชเสด็จลงไปในน้ำลึกเพียงพระศอเพื่อต้อนรับพระพุทธรูปด้วยแรงอธิษฐานของพระเจ้า มหารถราช พระพุทธรูปนั้นก็ได้แสดงปาฏิหาริย์เช่น ลอยขึ้นไปในนภากาศเป็นอัศจรรย์ พระเจ้าปัญจาลราชทอดพระเนตรดังนั้นจึงเกิดศรัทธาเป็นที่ยิ่ง ทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะผู้ถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะต่อหน้าพระพุทธรูปนั้น พระเจ้าปัญจาลราชกลับกลายเป็นผู้มีความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยเป็นยิ่งนัก ทรงให้นำพระพุทธรูปไปประดิษฐานไว้ณ พระราชมณเฑียรแล้วบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน และแสดงตนเป็นอุบาสกผู้นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ต่อมาพระองค์ได้ให้ช่างแกะสลักพระพุทธรูปด้วยแก่นจันทร์เสร็จแล้วให้ประดิษฐานไว้ที่ศาลาบุญนาค ทรงรับสั่งอนุญาตให้ชาวพระนคร พากันไปปิดทองพระพุทธรูปนั้น ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นคนเข็ญใจ อยู่ในเมืองนั้นแม้จะเป็นผู้ยากจนอนาถาไร้ทรัพย์ แต่เมื่อฟังข่าวเชิญชวนให้ไปปิดทองพระพุทธรูปแก่นจันทร์นั้นแล้ว ก็เกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า ปรารถนาจะได้นำทองไปปิดพระพุทธรูปนั้นด้วย จึงได้ลาบุตรและภรรยาเพื่อไปขายตัวเป็นทาส จะได้นำเงินมาซื้อทองไปปิดพระพุทธรูป ภรรยาเมื่อได้ฟังดังนั้นก็เปิดความสลดใจ ภรรยาจึงยอมขายตนและลูกไปเป็นทาสเสียเอง ฝ่ายพระโพธิสัตว์เมื่อได้เงินจากการขายภรรยาและลูกไปเป็นทาสแล้ว จึงได้นำเงินไปซื้อทองปิดพระพุทธรูป เมื่อทองไม่พอแต่ยังมีศรัทธาแก่กล้า พระโพธิสัตว์จึงดำริว่า ใครหนอจักมีวิชาการหรือมนตาที่จะเปลี่ยนเนื้อของเราเป็นทองได้ เราจะสู้ยอมสละเนื้อของตนเองให้ เพื่อจะได้นำทองไปปิดพระพุทธรูปให้ดูสวยงามตามที่ตั้งใจ ด้วยความศรัทธาจึงได้ป่าวประกาศถ้อยคำดังว่า อยู่ที่ทางสี่แพร่ง ครั้งนั้นร้อนไปถึงท้าวสักกเทวราช จึงจำแลงแปลงกายเป็นพราหมณ์แก่ลงมา ถามความเป็นไปกับพระโพธิสัตว์ แล้วก็รับคำว่าตัวเรานี้มีมนตาที่จะเปลี่ยนเนื้อคนเป็นทองคำได้ พระโพธิสัตว์ก็ดีใจ นำมีดมาเฉือนเนื้อของตัวเองออกให้พราหมณ์ แก่พราหมณ์ผู้นั้นเปลี่ยนเป็นทองคำ พระโพธิสัตว์นั้นแม้จะเจ็บปวดปานใด ก็ยังไม่ตาย ด้วยกำลังเทวานุภาพบันดาลรักษาไว้ พราหมณ์จำแลงนั้น ก็นำเนื้อเสกเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนเป็นทองปิดพระพุทธรูปจนเสร็จ ขณะนั้นเองพระโพธิสัตว์ก็ถึงการสลบไปด้วยความเจ็บปวด ส่วนท้าวสักกเทวราชเห็นดังนั้น ก็บันดาลแก้ไขพระโพธิสัตว์ให้หายเป็นปกติ มีเนื้อเต็มไปด้วยเทวานุภาพ ฉับพลันนั้นผิวกายของพระโพธิสัตว์ก็สุกปรัง ประดุจทองคำธรรมชาติ ทั้งได้รับคำทำนายว่าจะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์หนึ่งในอนาคต พระนามว่าพระสัมมณโคดม ความนี้ล่วงรู้ไปถึงพระเจ้า ปัญจารราชทรงมีความเลื่อมใสเป็นที่ยิ่ง ได้ทรงสักการะพระโพธิสัตว์ด้วยทรัพย์สินและเงินทองมากมาย พระโพธิสัตว์ก็ได้นำเงินไปไถ่ตัวบุตรและภรรยามา เสวยสมบัติสิ้นกาลนาน ครั้นวายปราณก็ได้ไปบังเกิดบนสุคติโลกสวรรค์ ด้วยอานิสงส์แห่งการทำพุทธบูชาด้วยประการฉะนี้แล ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย สุดท้ายนี้ครูกดก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ ช่องครูกดเองก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ